ผมได้ออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแถวๆบ้าน มาเดินเล่นออกกำลังกายแล้วก็ไม่มีอะไรทำที่บ้านด้วย วันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคนที่นี่ เดินรอบบริเวณนี้ 2-3 รอบแล้วเหนื่อย เดี๋ยวขอไปหานั่งพักเล่นตรงเก้าอี้ดีกว่า ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรอ่ะ ให้อาหารปลาเหรอ เออช่างเถอะเดี๋ยวนั่งก่อนปวดขา เฮ้ยนี่กระดาษขยะอะไรใครลืมเอาไว้วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่นี่หว่าใบสมัครงานเดี๋ยวขอเก็บไปก่อน โอเค เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวตอนนี้ขอเดินกลับบ้านก่อนหิวน้ำแล้วแล้วก็เหนื่อยด้วย ฝั่งนี้ก็มีคนมาเต้นมาออกกำลังกายด้วยเว้ย ดีนะสวนสาธารณะตรงนี้มันไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเรามาก โอเค อีกนิดเดียวใกล้ถึงบ้านละ เดินไปเดินมาก็ปวดขาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคถอดรองเท้าเข้าบ้านก่อน แดดมันก็ไม่ค่อยมีนะทำไมมันร้อนจังวะ ไหนลองเอาแผ่นกระดาษนั้นมาดูซิมันเขียนว่าอะไร รับสมัครงานรปภที่พิพิธภัณฑ์ย้อนยุคทีดี ค่าแรง 10,000 บาทต่อ 1 คืน ไม่ต้องสัมภาษณ์เข้างานได้เลย ถ้าสนใจโทรมาได้ที่ 098-1285-209 เออน่าสนใจอยู่นะ เงินต่อวันก็ได้เยอะ โอเค ดังนั้นลองติดต่อโทรไปดูก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปเจอใบสมัครงานมาครับ
อ๋อจะมาสมัครงานเหรอเหลือหนึ่งที่พอดีเลย
ครับผมได้เลยครับ
เหลือตำแหน่งยามเฝ้านะที่นี่
ได้เลยครับผมขอบคุณมากๆครับ
วันนี้ถ้าเกิดคุณว่างคุณก็เข้าทำงานได้เลยนะ
ได้เลยครับผมขอบคุณครับ โอเคเว้ยได้งานเฉย ได้เฝ้าพิพิธภัณฑ์ว่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเค เรียบร้อยไปเตรียมตัวออกไปทำงานเลยดีกว่า ชิวๆแล้ววันนี้ โอเค ใส่รองเท้า แล้วก็ขึ้นรถเตรียมพร้อมออกเดินทางได้มีรถไหมวะไม่มีโอเคเออว่าแต่พิพิธภัณฑ์นี่มันจะกว้างไหมวะไม่รู้ละตอนนี้ขับตามเส้นทางที่มันบอกไปก่อน ผมขับออกมาจากบ้านได้ไม่นานก็ถึงแล้ว นี่เหรอวะพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะที่นี่เดี๋ยวงั้นตอนนี้หาที่จอดรถก่อนเออข้างในที่จอดรถมันก็กว้างอยู่นะเดี๋ยวขอจอดรถไว้บริเวณตรงนี้แหละโอเค เรียบร้อยไม่ลืมอะไรแล้วนะกุญแจรถก็โอเคไปไหนวะอยากไปดูแล้วในพิพิธภัณฑ์มันมีอะไรบ้าง โอ้ป้ายอย่างใหญ่เลย พิพิธภัณฑ์ย้อนยุคทีดี บริเวณภายนอกเขาก็ตกแต่งสวยอยู่นะโอเค ถึงประตูแล้วเดินเข้ามาข้างในในพนักงานอ๋อสวัสดีครับพนักงานผมมาทำงานใหม่ครับผม
อ้าวเหรอยินดีที่ได้รู้จักนะ
ครับผมเช่นกันครับ แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับ
คุณต้องไปรายงานตัวกับหัวหน้าก่อนนะหัวหน้าอยู่ฝั่งโน้นน่ะ
ครับผมหัวหน้าอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อเดินตรงไปฝั่งโน้นก็จะเจอเขาเองครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับเออข้างในก็ถือว่าไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ของมันเยอะอ๋อนั่นไงสวัสดีครับผมหัวหน้าผมมาทำงานใหม่ครับผมอ๋อยินดียินดีมาพอดีเลยเนี่ยจะเอาให้ดูวันก่อนของตรงนี้มันหายไปตอนนั้นมันยังไม่มียามก็เลยจะจ้างแล้วตอนนี้แล้วทางพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจหรอครับอ๋อตำรวจเขากำลังดำเนินการอยู่อ่ะของโบราณชิ้นนี้มันถูกส่งออกไปต่างประเทศละเดี๋ยวงั้นคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าทำงานก่อนแล้วไปถามพนักงานคนฝั่งนู้นดูนะครับหัวหน้าขอบคุณครับของโบราณอะไรหายวะยังไม่รู้เลยพี่พนักงานครับหัวหน้าบอกว่าให้ผมมาหาแล้วมาว่าเปลี่ยนชุดตรงไหนครับผม
อ๋อเปลี่ยนชุดที่ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นเลยเนาะ
ครับพี่ขอบคุณครับผมเออเว้ยที่นี่ก็แนะนำดีอยู่นะห้องฝั่งนี้นี่เองอ๋อมีตู้เสื้อผ้าด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โอเค เรียบร้อย โอ้โห ชุดอย่างเท่นี่พนักงานใหม่ ครับผม อย่าลืมอ่านกระดาษกฎการทำงานด้วยนะ วางไว้อยู่บนโต๊ะข้างหลังนายนั่นแหละ ช่วงตอนกลางคืนจะไม่มีคนอยู่หรือไม่มีใครเฝ้า อ๋อครับผม เฝ้าให้ดีๆล่ะ อย่าให้ชิ้นไหนมันหายอีกนะ รับทราบครับหัวหน้า จะไม่ให้ชิ้นไหนหายแน่นอนครับผม ดีดีดีงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ ครับผมหัวหน้า เดินทางปลอดภัยครับผม โอเค เมื่อกี้หัวหน้าบอกว่ามันมีกระดาษวางบนโต๊ะนี่ไง ไหนลองมาอ่านดูซิว่าการทำงานมันให้ทำอะไรบ้าง กฎการทำงานเฝ้าพิพิธภัณฑ์ย้อนยุคทีดีกฎข้อที่ 1 ตรวจตาเป็นระยะ และเดินสำรวจบริเวณภายในให้ครบทุกด้าน และห้ามส่งเสียงดังตอนที่เดินสำรวจ กฎข้อที่ 2 ตู้กดน้ำสามารถดื่มฟรีได้ และคุณอาจจะได้ยินเสียงเคาะประตู ดังมาจากในห้อง เขาจะบอกว่าจะมาขอซ่อมระบบคอมพิวเตอร์ อย่าไปสนใจ ถ้าเขาซ่อมเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเอง กฎข้อที่ 3 ให้คุณออกเดินสำรวจอีกครั้ง หากมีสิ่งผิดปกติ เช่น มีมือมีเท้าโผล่ออกมาจากรูปภาพ ให้คุณรีบวิ่งกลับไปที่ห้องเหมือนเดิม และจับตาดูกล้องวงจรปิดแต่ละที่อย่างละเอียด กฎข้อที่ 4 หลังจากช่วงเวลาตี 3ไฟพิพิธภัณฑ์จะดับลง คุณอาจจะพบเห็นผู้หญิงตัวสูง แต่งตัวเหมือนสมัยโบราณและถือมีด เมื่อเธอพบคุณเข้า เขาจะกรีดร้อง แล้วจะวิ่งเข้าหาคุณ ให้คุณรีบหาที่ปลอดภัย ก่อนที่ผู้หญิงจะพบตัวคุณก่อน ขอให้คุณโชคดีกับการทำงานของเรา โอเค เข้าใจละ
นี่น้องน้องพี่เลิกงานแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วอะ
อ้าวพี่จะกลับบ้านแล้วเหรอ เออว่ะ ตอนนี้2 ทุ่มละ
เฝ้าของเฝ้าอะไรให้ดีล่ะ พี่กลับก่อนนะ
ครับพี่กลับบ้านเดินทางปลอดภัยครับ โอเค พี่ไปละ โอ้โห ตอนนี้อยู่คนเดียวจริงๆแล้วนะเนี่ย แล้วจะทำอะไรดีวะตอนนี้ เอองั้นเดี๋ยวทำตามกฎข้อแรกก่อนเลย เดี๋ยวนะตรงนี้มีจอโน้ตบุ๊ก2อัน อ๋อตัวหนึ่งเช็คคอมตัวหนึ่งกล้องวงจร เดี๋ยวไปทำตามกฎข้อแรกก่อน ไปเดินเช็คตรวจตาดูให้ละเอียด อันนี้เป็นรูปปั้นอะไรอ่ะ3ตัวเลย รูปปั้นของโบราณเหรอวะ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนหมวกเหมือนหน้ากากนะ เออ แล้วก็ พวกก้อนหินของต่างๆโบราณก็โอเคไม่มีอะไร มาต่อมาฝั่งนี้น่าจะเป็นรูปภาพทั้งหมดเลยปกติฝั่งนี้ก็เป็นรูปปั้น เข้ามาข้างในตรงนี้ก็รูปภาพอีกเหมือนเดิม แล้วก็รูปภาพหาย ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปปั้นหรือรูปภาพมันหายไป โอเค มันมีแค่นี้ โอเค ถือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือว่าเป็นอันเล็กที่สุดนะ เดี๋ยวกลับไปนั่งเล่นที่ห้องเหมือนเดิมก่อน ไม่มีอะไรทำละ เออ แล้วจะทำอะไรข้ามเวลาวะเอ้ย ลองมาเปิดคอมเล่นดูดีกว่า โอเค นี่อะไรเนี่ย พิพิธภัณฑ์ย้อนยุคทีดีอ๋อมันเป็นเว็บไซต์ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวกดออกไปหาดู YouTube ฟังเพลงอะไรเล่นแก้เบื่อไปก่อน โอ้โห เล่นเพลินจนลืมดูเวลาเลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย4 ทุ่มกว่าเกือบจะ5 ทุ่มแล้วนี่หว่า โอเคดังนั้นตอนนี้เราขออ่านกฎข้อต่อไปเลย กฎข้อที่ 2 ตู้กดน้ำสามารถดื่มฟรีได้ และคุณอาจจะได้ยินเสียงเคาะประตู ดังมาจากในห้อง เขาจะบอกว่าจะมาขอซ่อมระบบคอมพิวเตอร์ อย่าไปสนใจ ถ้าเขาซ่อมเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเอง เออว่ะ เกือบลืมไปเลย ที่นี่มีน้ำให้กินฟรีด้วยนี่หว่า เดี๋ยวไปดูก่อนตู้ฝั่งนี้มีน้ำอะไรกินบ้าง อ๋อมีน้ำเปล่าแล้วก็กาแฟไอเราก็เป็นคนไม่ชอบกินกาแฟด้วยสิ นั่นกินน้ำเปล่าพอละ โอเค โอเค สดชื่น พิพิธภัณฑ์ที่นี่มันก็ปิดตอน4 โมงเย็นเนาะมันก็เลยไม่มีคนเข้ามาเฮ้ยใครวะสวัสดีครับผมใครครับเนี่ยมาหามานี่ก่อนครับอ๋อพอดีผมเป็นช่างซ่อมคอมอะครับผมจะมาซ่อมคอมอ๋อมาซ่อมคอมอ๋อเชิญเลยครับผมหมายถึงคอมตัวนี้นะครับอ๋อได้ครับผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเดินออกให้ครับผมโอเคกฎนี้มันบอกว่าเขามาซ่อมเสร็จแล้วเขาก็จะออกไปเอง แล้วเราจะทำอะไรต่อดีวะตอนนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไปหาคุยเล่นกับแกดีกว่า เดี๋ยวเดินกลับไปหาลุงซ่อมคอมที่เดิมก่อนลุงครับลุงมาซ่อมคอมที่นี่บ่อยไหมครับอ๋อก็บ่อยอยู่นะแล้วปกตินี่คอมพวกนี้มันซ่อมยากไหมครับโอ้ก็ถือว่ายากอยู่นะสายฟงสายไฟอ๋อครับผมงั้นผมไม่กวนแล้วนะครับนึกไม่ออกจริงๆเลยว่าจะทำอะไรดีวะพิพิธภัณฑ์ที่นี่มันก็เป็นขนาดเล็กมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเฮ้ยเดี๋ยวนะนึกออกแล้วเดี๋ยวขอไปเดินที่ข้างนอกดูดีกว่าเออคิดดีคิดดีลุงคนนี้แกก็น่าจะเฝ้าให้อยู่ลุงครับผมขอรบกวนถามนะครับว่าลุงจะซ่อมคอมนานไหมครับอ๋อก็คงนานอยู่แหละไอ้หนุ่มอ๋อครับลุงไม่มีอะไรครับโอเคงั้นเดินออกไปหาเล่นข้างนอกดูดีกว่าว่ามันจะโอ้โหอย่างมืดเลยเสาฟงเสาไฟนี่มันมีไหมเนี่ยมันก็มีอยู่นะทำไมมืดจังอุ้ยยังมีรถขับผ่านอยู่ด้วยนี่หว่าฝั่งทางนี้มันก็มีแสงสว่างอยู่นะเป็นบางช่วงโอ้โหมองมาจากข้างนอกข้างในพิพิธภัณฑ์โคตรสว่างเลยเฮ้ยแล้วฝั่งทางนี้มีอะไรวะเดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนไม่มีเป็นกำแพงทางตันกลับคืนเดี๋ยวไปเดินเช็คฝั่งนู้นดูก่อนว่ามีอะไรบ้างรถมอเตอร์ไซค์เรายังอยู่ไหมเนี่ยรถโคตรโล่งเลยอ๋อโอเคยังอยู่ฝั่งทางตู้คอนเทนเนอร์นี่ก็ไม่มีอะไรนะทางตันเหมือนกันโอเคงั้นมันน่าจะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวขอกลับเข้าไปข้างในก่อนเลยโอเคเข้ามาข้างในแล้วรู้สึกเย็นขึ้นมาดีนะข้างในนี้มันมีแอร์ลุงครับซ่อมเสร็จหรือยังใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกต่อปลั๊กแป๊บเดียวนี่แหละอ๋อครับผมถามเฉยๆครับจะทำอะไรดีวะตอนนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ยนี่ไอ้หนุ่มลุงทำเสร็จแล้วนั้นลุงขอตัวกลับก่อนนะครับลุงขับรถเดินทางปลอดภัยครับโอเคลุงแกออกไปละ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยดีกว่า กฎต่อไปกฎข้อที่ 3 หากมีสิ่งผิดปกติเช่น มีมือมีเท้าโผล่ออกมาจากรูปภาพ ให้คุณรีบวิ่งกลับไปที่ห้องเหมือนเดิม และจับตาดูกล้องวงจรปิดแต่ละที่อย่างละเอียด โอเค ข้อนี้เข้าใจละ มันให้เดินไปตรวจเช็คอีกรอบสินะ มาพร้อมละ มันจะมีอะไรมันก็มีเหมือนเดิม ก็ปกติดีเนี่ยไม่มีอะไร พวกก้อนหินพวกอะไรไม่มีอะไร ผิดปกตินะ เดี๋ยวไปล็อกต่อไปเลย ตรงนี้ก็เป็นรูปภาพ มีอะไรไหมวะ ก็ไม่มีอะไรนะ ปกติ ตรงนี้ก็เป็นพวกเกวียนพวกอะไรก็ไม่มี แล้วห้องฝั่งนี้ล่ะ ไม่มีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีมือมีตีนโผล่ออกมาจากรูปภาพนี่หว่า โอ้โห ชัดเจนเหมือนตามกฎที่อ่านไว้เมื่อกี้เลย โอเค ไม่อยู่ละ รีบวิ่งกลับไปที่เดิมก่อน กลับไปที่ห้องเหมือนเดิมตามที่กฎมันบอกก่อน โอเค เข้ามาข้างใน ปิดประตูไว้ด้วย เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปกฎมันก็บอกอีกว่าให้เช็คกล้องวงจรปิด ไหนลองไปดูซิ หรือเราตาฝาดไปวะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน อันนี้กล้องที่2ไม่มีอะไร ต่อไปห้องที่3อ๋อห้องนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันน่าจะเป็นห้องวัตถุโบราณ มุมกล้องพิพิธภัณฑ์โคตรเยอะเลยแฮะ ต่อมาอันนี้คือมุมข้างนอกไม่มีอะไร แล้วฝั่งทางรูปภาพในห้อง ตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยมุมนี้พอดีเลย อุ้ยนั่นไงมือจริงๆด้วย ไม่ได้ตาฝาดมันโผล่มาจริงๆด้วย โอเคโอเค ช่างมัน เราก็จะอยู่แต่ข้างในนี่แหละ ลืมดูเวลาเลย แล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ ตอนนี้เป็นเวลา 2:13 นแล้วนี่หว่า โอเค จะอยู่แต่ข้างในห้องนี่แหละ เดี๋ยวขอเล่นคอมต่อ ไม่ดูแล้วพวกคลิปในนี้เดี๋ยวหาเล่นเกมดีกว่า เล่นข้ามเวลาไปก่อน โอ้โห นั่งเล่นเกมเพลินอีกแล้วครั้งนี้ ลืมดูเวลาเลย ตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ โอ้โห ตอนนี้เวลาตี 36 นาทีแล้วนี่หว่า โอเค งั้นเดี๋ยวลองเปิดประตูออกไปดู โอเค คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูรูปฝั่งนู้นอีกก่อน โอเค รูปภาพตรงนั้นมันเป็นปกติละ มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เออ ตอนนี้เราจะทำอะไรดีวะ เออ เดี๋ยวงั้นไปอ่านกฎข้อที่ 4 ไปเลยก็ได้ มาอ่านใหม่อีกรอบกฎข้อที่ 4 คืออะไรวะจำไม่ได้ กฎข้อที่ 4 หลังจากช่วงเวลาตี 3ไฟพิพิธภัณฑ์จะดับลง คุณอาจจะพบเห็นผู้หญิงตัวสูง แต่งตัวเหมือนสมัยโบราณและถือมีด เมื่อเธอพบคุณเข้า เขาจะกรีดร้อง แล้วจะวิ่งเข้าหาคุณ ให้คุณรีบหาที่ปลอดภัย ก่อนที่ผู้หญิงจะพบตัวคุณก่อน โอ้โห กฎข้อนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ยจะเอ้ย อ้าว อยู่ดีๆก็ไฟดับเฉย แล้วสวิตช์โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน โอเค อะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห ชัดเจน ใครวะน่ะ อย่าบอกนะว่าใช่คนตามที่กฎมันบอก ไม่รู้ว่าเสียงโคตรน่าขนลุกเลย แล้วเราจะทำอะไรดีวะตอนนี้ เออ แล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะเนี่ย ตอนนี้เวลาตี 42 นาทีแล้วนี่หว่า แต่ตามกฎมันบอกว่าอย่าให้ผู้หญิงคนนี้เห็นตัวเราโดยเด็ดขาด โอเคงั้นตอนนี้ขอนอนราบไปกับพื้นก่อน เราน่าจะออกไปไหนไม่ได้ละ เดี๋ยวขอเล่นโทรศัพท์ข้ามเวลาดีกว่า ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปได้ไม่นานมาก จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามาใกล้ตัวผมมาก โอ้โห ชัดเจนมาทำไมวะเนี่ย ที่นี่ไม่มีคนหลอกมาส่องดูอะไรวะ พยายามแอบชิดๆตรงเคาน์เตอร์นี่แหละ เดี๋ยวเอามือถือมาเล่นเงียบๆไปก่อน เมื่อไหร่มันจะถึงตอนเช้าวะเนี่ย
นี่พนักงานในนมอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยตกใจหมด ครับครับผมอยู่ครับผม
อ้าวเหรอนึกว่าไม่อยู่ซะละ
อยู่ครับอยู่เดี๋ยวเปิดประตูก่อนโอเค เราเดินไปหาพี่แกก่อนพี่ครับแล้วมันมีงานอะไรต่ออีกไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วมันถึงกะเช้าแล้วแกก็เปลี่ยนชุดกลับบ้านได้
ครับพี่ขอบคุณครับ โอเค รอดแล้วเว้ยคืนนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เรียบร้อย เป็นชุดเดิม เรารอดมาได้ไงวะเมื่อคืนนี้เออแต่ก็ช่างมันเถอะพี่ครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ
เออเออโชคดีโชคดี
โอ้ยข้างนอกบรรยากาศสดชื่น จะไปหาซื้ออะไรกินดีวะเช้านี้หิวข้าวอ่ะยังไม่ทันได้แปรงฟันเลยเรากลับเข้าบ้านไปก่อน โอเคมาที่รถเอ้ามีพนักงานมาเพิ่มด้วย สงสัยตอนเช้าคนน่าจะเยอะแน่เลยไปขับรถกลับไปบ้านก่อน เมื่อคืนนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยรอดมาได้ไงวะโอเคงั้นขับไปทางนี้ก็มันก็น่าจะได้อยู่มั้งจะได้แวะไปเติมน้ำมันด้วย เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมาเฝ้าพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้มีเสื้อลายกดแปลกๆแล้วนะ เสื้อยืดสีขาวผ้านุ่มๆ ตัวละ 150 บาท ส่งฟรีนะจ๊ะ สามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ แอดไลน์และ Facebook หรือว่าง่ายๆ ด้านล่างคลิปนี้ มีลิงก์ให้กดสั่งซื้ออยู่ และมีความลับอีกหนึ่งอย่าง คนที่สมัครสมาชิกช่อง OverTD และคนที่ติด top เมนต์คนแรกของคลิปวิดีโอกฎแปลกๆ จะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดการสั่งซื้อเสื้อ ถ้าใครสนใจอย่าลืมมาสั่งซื้อเสื้อกันเยอะๆนะครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฎแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!